สวัสดีค่ะ ปารีณาถึงกับน้ำตาคลอ เมื่อคู่กัดในสภามาร่วมอาลัยงานศพพ่อทวี ไกรคุปต์ ปารีณาถึงกับน้ำตาคลอเมื่อคู่กัดในสภามาร่วมอาลัยงานศพพ่อทวี ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี เผยขอโทษนะที่ตอนอยู่ในสภาประท้วงกันตลอด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกเจ็ด ที่บ้านทรงไทยริมน้ำตำบลบางโตนด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีพิธีสวดพระอภิธรรม นายทวี ไกรคุปต์ บิดาของนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐที่เสียชีวิตอย่างสงบ โดยคืนที่ผ่านมามีแขกและนักการเมืองมาเดินทางร่วมงานในงานนี้จำนวนมาก รวมถึงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นายวิรัตน์ วรศิรินทร์ นางสาวนภาพร เพชรจินดา รองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ก็มาฟังสวดอภิธรรมด้วย เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เดินทางมายังมาถึงนางสาวปารีณาได้มารับบริเวณหน้าบ้านพร้อมทั้งพูดทั้งน้ำตาว่าขอบคุณท่านมากที่มาไม่คิดไม่คิดเลยว่าท่านจะมาขอโทษที่เคยทำไม่ดี ก่อนนางสาวนภาพรจะยื่นของช่วยงานและพูดว่าให้กำลังใจนะสู้ๆนะ ทำให้นางสาวปารีณาถึงกับน้ำตาคลอและพูดว่าขอโทษนะที่ตอนอยู่ในสภาประท้วงประท้วงกันตลอด ก่อนนางสาวนภาพรตอบว่าไม่เป็นไรเลยเราไม่เคยโกรธเพราะต่างคนต่างทำหน้าที่ ระหว่างรอนางสาวปารีณาเล่าเรื่องราวชีวิตหลังไม่ได้เป็นสสพร้อมทั้งร้องไห้เป็นระยะ จากนั้นนางสาวปารีณาและพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ นายทวีไกรคุปต์ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ